สวัสดีท่านผู้มีเกียรติชิตปาสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้นะเราก็กลับมากันอีกครั้งนึงกับ map ทะเลทรายของเราแล้วก็พี่เสกโลโซของเรานะฮะเรายังอยู่พี่เสกเหมือนเดิม วันนี้ฮะเราก็จะพาท่านมาเคลียร์สถานที่ในทะเลทรายอีกที่หนึ่งนะฮะซึ่งก็คือคุกฟิลาคูนะฮะซึ่งสถานที่นี้เอาจริงๆไม่ต้องมา test ก็ได้นะเพราะว่าก่อนปรับมันก็ดีอยู่แล้ว แต่หลังปรับมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะก็เลยเขาเรียกว่า2จิต2ใจก็เลยมาลองฟาร์มดูแล้วกันนะตอนแรกกะจะไม่มาหรอกแต่ว่าไหนๆก็เขาก็ปรับแล้วก็มาเลยแล้วกันยังไงมันก็ดีอยู่แล้วก่อนปรับหรือหลังปรับอะตอนนี้เราก็เหลืออีก2ที่เนาะในคลิปนี้เราเหลือคุกฟิลาคูกับจันเซียวเนาะอีกแค่2ที่เราก็จะเคลียร์ทะเลทรายหมดละเราก็จะได้ไปทำสรุปกันสักที เราจะมาแนะนำก่อนนะว่าคุกนี้มันมีฟาร์มแล้วได้อะหยังมั่งโดยคุกนะฮะมันก็จะมีของ rare drop เป็นเหมือนกับกำมะถันนะนั่นคือสร้อยซิลิสนะซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่มากหรอก 12M แล้วก็ขยะของคุกฟิลาคูนะเราจะอยู่ที่ 16,400 ซึ่งมันถูกกว่าของกำมะถัน200มั้งแล้วก็มีเวทมนต์ดำนะฮะว่องไวอะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าชั่วโมงนี้หินที่บวกธรรมดาดิสโก้นี่เงินหลักคาพาร์ทก็เงินหลัก อันนี้ก็เงินไม่หลักแล้วเพราะมัน 6M มันถูกมากแล้วก็มีหินมานีและกล่องวิจัยมานีเนาะแล้วก็มีชิ้นส่วนอันนี้ซึ่งเอาไว้รับ quest ซึ่งไร้สาระมากแล้วก็มีแผนที่ทองคำแผนที่ถาวรดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า2ชิ้นซึ่งในนี้ออกแค่ชิ้นเดียวช่างแม่งเถอะ แล้วก็มีสร้อยเปื้อนเหมือนเดิมมีเข็มขัดทุยมีเข็มทิศเข็มขัดที่อะไรล่ะ ซึ่งราคาก็ถูกครับแล้วก็มีสเก็ตโยนาเอาไว้ทำของในบ้านทำพวกแหวนโอเกอร์สร้อยคุณกะแล้วว่านไป แล้วก็ผงวิญญาณนี่พูดไปแล้วไฟพ่วงลับที่ต่อให้ฟาร์มทั้งชาติแม่งก็ไม่ค่อยจะ drop แล้วก็ก้อนบริสุทธิ์ซึ่งออกเยอะอยู่แล้ว ตัวแล้วที่นี่นะผมต้องบอกก่อนนะว่าที่นี่ผมไม่ค่อยรู้ loop เลยนะเพราะงั้นผมก็จะฟาร์ม loop ประจำผมซึ่งอยู่ข้างล่างตรงกลางนี้เลยเราจะไม่เลือกเยอะ
Okay.
แล้วก็ที่นี่ค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายหน่อยนึงนะมอนไม่เยอะมาก แต่ค่อนข้างที่จะดีเพราะงั้นก็ที่นี่เราไม่ต้องแคร์เรื่องสัตว์ tier 4ขอแค่มีสัตว์เลเวล10ทุกตัวก็พอน่าจะเก็บขยะทันเพราะมอนที่นี่ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วแล้วก็มอนถึกด้วยเพราะงั้นสัตว์เก็บทันอยู่โอเคเนาะเพราะงั้นเรามาฟาร์มไปดีกว่า1ชั่วโมงดับฟ้าเหมือนเดิมตามสูตรไม่พูดมาก ไป
2,000 years later.
โอเคนะเราทำการฟาร์มครบ1ชั่วโมงแล้วนะฮะเราก็จะมาคำนวณกันต่อนะด้วยความเร็วสูงนะเพราะว่าเราขี้เกียจพูดเยอะ
5 minutes later.
โอเคมาฮะเราคำนวณเรียบร้อยนะฮะเราได้ขยะมาทั้งหมด 3,537 ชิ้นนะครับซึ่งมันก็ถือว่าน้อยนะ ผมน่าจะทำไม่ค่อยดีแหละมันไม่ถนัดอะฟาร์มคุกฟิลาคูอะ ถ้าคนฟาร์มเป็นหรือเลือกห้องกันหน่อยอาจจะได้มาสัก 4,000 นะตรงอันเนี้ยคิดตีไปง่ายประมาณได้ประมาณ 4,000 แต่นี่ผมทำไม่ค่อยดีใช้คำว่าไม่ค่อยดีแบบสุดๆเลยดีกว่าดิสโก้10ใบนะแล้วก็มีคาพา10ใบนะฮะซึ่งราคาดิสโก้10ใบเราก็ตีเป็นราคา2 ล้าน 9นะซึ่งราคากำลังขึ้นเลยตอนนี้ หักภาษีเรียบร้อยนะได้ทั้งหมด 24M คาพา10 เม็ดนะตี2 ล้าน 8ไปราคากำลังขึ้นได้ 23M ได้เล็บผู้ดำมา1อัน6 ล้าน 8ได้ 5M รวมทั้งสิ้นนะ1ชั่วโมงนี้เราได้ทั้งหมด 112M
Oh, wow.
ถือว่าก็ดีนะ ก่อนปรับหรือหลังปรับมันก็ได้อยู่ช่วงประมาณนี้แหละประมาณ 100M บวกๆแล้วที่นี่โอเคมาเรามาสู่ไฮไลท์ของเราต่อดีกว่านะนั่นคือการคำนวณแบบกดใบทองแล้วก็ใบฟ้าอากิตนะเพื่อให้เห็นถึงความรวยของมันแบบที่แท้จริง
5 minutes later.
นี่นะฮะเราได้มาแล้วนะครับสำหรับใบทองกับใบฟ้าอากิตนะฮะ ซึ่งใบทองเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 117M ถือว่าก็ น้อยนะน้อยน้อยน้อยปกติถ้าเป็นฟาร์มที่อื่นมันจะได้อยู่ประมาณ150 160เนาะแต่ที่นี่เราทำขยะไอ้น้อยแหละมาเลยดูได้เงินน้อยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็น case study ไปแล้วกันส่วนใบฟ้าอากินฮะก็ 176M นะฮะที่ว่าก็น้อยนะปกติมันต้อง 200M เรามาคำนวณถึงการความคุ้มค่าในการฟาร์มดีกว่าว่าที่เราควรมาใช้อากิที่นี่ฟาร์มหรือเปล่า
15 minutes later.
โดยนะ1ชั่วโมงเรานะเราใช้อากิทั้งหมด 42,444 แต้ม ซึ่งมันก็ใช้เยอะนะใช้เยอะกว่าที่อื่นๆเลยอะ เพราะงั้นที่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเหมือนกับไอ้กรรมฐานรูทนะถ้าจะมาเผาอากิตเล่นๆอ่ะมันแดกอากิตแบบแดกแดกขนาดผมแค่ฟาร์มแบบฟาร์มมั่วๆตัวนะยังใช้มาตั้ง 42,000นะถ้าสมมุติคุณสามารถฟาร์มได้ขยะมา 4,000 เนี่ยอะ ขยะได้ 4,000 อย่างเงี้ยแล้วคูณไป12เนี่ย คุณก็เสีย 48,000 เลยนะถ้าคุณทำได้มากกว่านี้มันก็จะเปลืองอากิตแบบชั่วโมงนึงแบบสุดๆเลยนะเนี่ยเพราะงั้นที่เนี่ยมันไม่ใช่แบบที่ฟาร์มระยะยาวมันสามารถมาฟาร์มได้แค่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงได้แค่นั้นแหละอากิต 100,000 แต้มก็คุณก็คงจะละลายหมดแล้ว เอาเป็นว่าถ้าจะมาฟาร์มที่ไอ้คุกฟิลาคูเนี่ยแนะนำว่าให้อยู่แค่ดอกทองเท่านั้นนะถึงจะเอามาคุ้มจริงๆเพราะที่เนี่ยมันค่อนข้างจะรวยนะถ้าพูดถึงมันรวยตรงดิสโก้กับคาพาร์ทที่ออกเยอะเยอะมากๆเลยแล้วก็มีเล็บผู้ดำที่ออกง่ายด้วยแต่นี่ออกอันเดียวก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ ว่างั้นนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้เหมือนเดิมไหมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะสำหรับเพจของเรานะเราก็ไปพูดคุยกันได้นะเราก็ยัง อยู่กันแบบเงาๆเหมือนเดิมนะช่วงนี้ก็เงาๆกันไปตั้งแต่ New World เข้ามานี่ โชคดีทุกท่านบ๊ายบาย